สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะฮะ Big Gun Funny Channel ครับ วันนี้นะครับผมพาเพื่อนๆทุกคนนะฮะมาทำบุญไหว้พระกันนะฮะที่วัดห้วยใหญ่ อำเภอบางละมุงนะฮะจังหวัดชลบุรีนะครับ ซึ่งวัดนี้เนี่ยก็เป็น วัดเก่าแก่แล้วนะฮะแล้วก็มีเกจิชื่อดังก็คือหลวงพ่อก้านนั่นเองนะฮะถึงตอนนี้หลวงพ่อก้านท่านจะละสังขารไปนานแล้วล่ะนะฮะแต่ด้วยบุญบารมีของท่านเนี่ยทำให้ผู้คนเนี่ยหลั่งไหลมากันที่วัดนี้เยอะเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็พิธีที่คนนิยมมาทำกันมากๆเลยก็คือพิธีสะเดาะเคราะห์นะฮะหรือพิธีสวดเป็นสวดตายนั่นเองนะฮะสำหรับพิธีจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปชมนะครับแล้วก็ไปไหว้พระขอพรพร้อมๆกันเลยนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมๆกันนะครับ
ร่ำรวยร่ำรวย
นี่นะฮะก็เป็นบริเวณ
ใส่แมสให้เรียบร้อยนะหนู
โบสถ์นะฮะด้านหน้านะครับ
เอ่อพานักท่องเที่ยวเข้ามาก็ดูแลด้วยนะใส่แมสให้เรียบร้อย
สวยงามมากๆเลยนะครับ
เพื่อส่วนรวมนะ ใส่ให้เต็มเต็มจมูกเลย
ที่จอดรถก็กว้างขวางนะฮะจอดรถได้เป็นหลายร้อยคันเลยแหละนะครับเพื่อนๆมาดู บริเวณรอบโบสถ์นะครับโอ้โหสวยงามมากๆเลยนะฮะ วันที่ผมมานี่ฝนตกปล่อยๆด้วยนะฮะแต่ก็ ไม่ได้เป็นอุปสรรคนะฮะในการที่จะมาทำบุญ นะครับแล้วก็นำคลิปสวยๆมาฝากเพื่อนๆกันด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆนะฮะเข้าไปชมในโบสถ์กันดีกว่านะครับไปไหว้พระกันนะฮะ ตอนนี้นะฮะมาที่ข้างในโบสถ์แล้วนะครับ ก็มีภาพผนังสวยงามมากๆนะครับแล้วก็มีพระประธาน อยู่นะฮะ นี่เดี๋ยวซูมให้เพื่อนๆดูใกล้ๆกัน นี่ฮะมีภาพ เขียนผนังนะครับ จิตรกรรมฝาผนังที่สวยงามมากๆเลย เอาละฮะเดี๋ยวเราไปกราบพระประธานกันเดี๋ยวจะไปดูกันต่อนะครับ
แล้วขึ้นด้านบน ทำบุญที่ดินเชิญด้านนี้ลูก ตามกำลังลูก
นะฮะผมพาเพื่อนๆทุกคนนะครับมาถึงวิหารของหลวงพ่อก้านแล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะฮะไป ไหว้หลวงพ่อก้านข้างในกันนะซึ่งมี สังขารของท่านนะฮะนอนอยู่ในโลงแก้วด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปตามพร้อมๆกันเลยครับ
สุขเกษม
บริเวณนี้นะครับก็เป็นรูปหล่อหลวงพ่อก้านนะครับเกจิชื่อดังนะครับ ก็ให้คนกราบไหว้กันนะฮะอันนี้ก็เป็นความสวยงามของบริเวณรอบๆวัดนะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถที่จะทำบุญนะฮะสะเดาะเคราะห์ทำบุญถวายโลงศพได้นะครับหรือว่าจะถวายสังฆทาน เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับขึ้นไปชมนะฮะพิธี สวดสะเดาะเคราะห์นะครับสวดเป็นสวดตายกันด้านบนนะฮะแล้วก็ร่วมถวายสังฆทานทำบุญกันด้วยนะครับ ขึ้นมาด้านบนแล้วนะฮะ คนก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลยแหละนะครับ แต่เขาก็ให้ตั้งแถวกันนะครับ แล้วก็สวมแมสเรียบร้อยนะครับ โดยที่มีการสแกนอุณหภูมิต่างๆ จากนั้นนะหลวงพ่อจะใช้ผ้าขาวเนี่ยนะฮะ คลุมรอบพวกเราทุกคนเลยนะครับ แล้วก็จะเริ่มทำพิธีกันนะครับ พอหลวงพ่อเอาผ้าขาวคลุมเรานะฮะ ความรู้สึกที่แบบขนลุกเลยนะครับเพื่อนๆ รู้สึกถึงความเข้มขลังที่กำลังจะประกอบพิธีสะเดาะเคราะห์ให้กับพวกเรานะครับ ตรงนี้คนค่อนข้างเยอะนะฮะ เลยต้องใช้เวลารวบๆไปเลยนะฮะ
เวมุสยปามนาเวทักุสัพพสัมเมเตเมนโมเตจมังปารยันตุนักตานาโพยานโมตานาโมริยามังสัตตนวะโมโรจราเจสนายันติตังโยธานาปง อโบทินังนามพุทธานุภาเวนาตุมิโยจักนาโปสุนังสัตโตปาโปทินังธรรมา ยันติตังยจานาโปรุณาสัตโตปาโปทินังอันตังสังฆานุภาเวนาสเมโนยัสสานุภาวตง โอสันเนมังนามโมจังมันทามนาเมกิโนสันตรมโนเราจะนังมนติสัพพโมคัมวิตอทิสาธรรมเอเนพุทธา นางพาเปวนาภาวิตอเมนอเตยะจันมังทิอัญญาวาส
หลวงพ่อสวดได้ประมาณสิบนาทีนะครับ จากนั้นก็จะเปิดผ้าขาวนะฮะ เหมือนกับเราได้ชีวิตใหม่แล้วนะครับ ตอนนี้สะเดาะเคราะห์กรรมต่างๆก็สูญสิ้นไปนะครับ จากนั้นนะฮะ หลวงพ่อก็ให้เอาสายสิญจน์เนี่ย มาล้อมพวกเรานะ เป็นสี่เหลี่ยมทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็จะสวดอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆ
วันนิโนอิติมันโตชิติมันโต วันวันโตยะสัสสิโนมานาพิจามุงวิภูนังสัมมิจุนังนาสุนาหิสาวิชโย อานุตโรตปารานิสัตตันวังนาหิเทวเตปันวัชิลาจเต็มเสปังเยเกนาเกวิเสปุเตอาเนวาสัพพตมะมานังโตติภะคะวะโออุตระธัมมะตา จะมหาติตาวังยะมุทา มุนีติไอตบะกอสับะกอตัวน้อง ตัวในสัพพะตัวใดๆก็ให้กาจะมีสัพพะวัน สัพพะเด้งก็ให้เกินหายไปมนาสับไป สัพพันลาพังอภวันนัตุเต ราคัน ตุลา
ตอนนี้นะครับผมก็พาเพื่อนๆทุกคนนะครับ เข้ามาชม ร่างของหลวงพ่อก้านนะครับ ซึ่งท่านมรณภาพไปแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ได้ขออนุญาตทางหลวงพี่เรียบร้อยนะครับ เข้ามาถ่ายนะครับ อันนี้ก็เข้ามาดูใกล้ๆเลยนะครับสำหรับ หลวงพ่อก้านนะครับ ซึ่งท่านไม่เน่าไม่เปื่อยนะครับ แล้วก็ ใส่ไว้ในโรงเย็นนะฮะให้ศิษยานุศิษย์เนี่ยไปกราบไหว้บูชากันนะฮะ ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ บริเวณใบหน้าของท่านนะฮะก็ ปิดทองนะครับ ไว้นะครับ สวยงามนะครับ โอ้อยู่ใกล้ๆแล้วเรารู้สึกแบบ เข้มขลังมากๆนะครับขนลุกเลยนะครับผม วัดห้วยใหญ่แห่งนี้นะฮะเปิดให้ทุกคนนะเข้ามากราบไหว้บูชา ในทุกๆวันได้เลยนะครับ ก็ใครผ่านไปผ่านมานะฮะก็แนะนำนะครับมากราบหลวงปู่นะครับขอพรกันให้ชีวิตเราเจริญยิ่งๆขึ้นไปนะครับเพื่อนๆสำหรับใครที่ชมคลิปนี้นะฮะผมก็ขออำนวยพรให้ทุกท่านนะครับโชคดีมีความสุขเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับแล้วฝากกดติดตามกด subscribe ไลค์แชร์ให้กันด้วยสำหรับวันนี้นะฮะลาไปก่อนสวัสดีครับ